สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะพาไปท่านผู้ชมมาชม พระขุนแผนพรายแม่ตะเคียนทอง หลวงพ่อสุวรรณวัดยางครับอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง อันนี้จะเป็นรุ่นที่รับได้รับความนิยมมากเลยนะครับ จะเป็นรุ่นจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นรูปพิมพ์พระขุนแผนนะฮะ แล้วก็จะมี มีกุมารทองนะครับนี่ กุมารทองซ้ายขวาครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมจะมีมวลสารนะครับ มวลสารวิเศษที่หลวงพ่อท่านสร้างท่านจัดหามาแล้วก็มาโรยใส่ในพิมพ์บล็อกในการปั๊มนะครับ รุ่นนี้จะจะปั๊มกันที่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเลยนะครับ กดพิมพ์ปั๊มพระกันที่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองเลย ที่วัดวัดยางจะมีเจ้าแม่ตะเคียนทองที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่อยู่ต้นหนึ่งนะครับ คือเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนทองนะที่ที่หลวงพ่อสุวรรณได้จัดสร้างรุ่นนี้มานะครับ นี่ฮะ รุ่นนี้ก็จะมีการ run number ป้องกันการปลอมแปลงนะครับเนี่ย run number แล้วก็ต่อโค้ดครับมีมีโค้ดมีโค้ดอันนี้โรยมวลสารครับมวลมวลสารวัตถุมวลสารอาถรรพ์ที่หลวงพ่อท่านได้เก็บได้ได้รวบรวมไว้นะครับนะมาโรยในมาเป็นส่วนผสมของในเนื้อพระรุ่นนี้เลยฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน นี่ครับนี่ด้านหลัง พระขุนแผนพายแม่ตะเคียนทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่ฮะนี่จะฝังตะกรุดด้วยนะครับตะกรุดสองดอก แล้วก็มีพวกจีวรเส้นผมเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับนี่ก็มีเชือกด้ายมงคลต่างๆ ที่ท่านสร้างเสกเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วมาเป็นมวลสารในรุ่นนี้นะครับนะแล้วก็จะมีต่อโค้ดด้วยครับนี่นี่ต่อโค้ดทองครับนี่และอันนี้เป็นยันยันที่ท่านในจานในตะกรุดนะครับในนั้นเนี่ยยันนะครับเนี่ยยันท่านเลยณชาลีตินะโมพุทธายะนี่นี่ข้างหลังก็จะเขียนพระขุนแผน แม่ตะเคียนทองนี่ครับนี่ครับเนี่ยองค์พระจะมีความหนาครับ มีความหนา หนาปุ๊บเลยนะครับมีโค้ดครับนี่โค้ดซอกซอกแขนขวานะฮะแล้วก็ตอก number หมายเลขครับป้องกันการปลอมแปลงนี่มีกุมารทอง สองฝากข้าง อันนี้จะอธิษฐานจะใช้ได้ผลเร็วและแรงกว่าพระธรรมดาทั่วไปนะครับ เพราะว่ามีอิทธิคุณ ของเจ้าแม่ตะเคียนทอง คอยปกป้องคุ้มครองผู้ผู้ผู้ที่คล้องฮะ อันนี้เดี๋ยวไปให้ซูมให้ดูชัดๆครับ ครับเนื้อหาไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะเนื้อหามวลสารจัดจ้านเลยครับเนี่ย เนื้อหามวลสารโอ้โหเข้มข้นเข้มขลัง หลวงพ่อสุวรรณท่านก็ปลุกเสกในโบสถ์นะฮะในโบสถ์ที่ วัดยางนะครับเมื่อห้าแปดฮะปีสองห้าแปดแต่กดพิมพ์ กดพิมพ์ทำพระกันที่หน้าศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง นี่ฮะท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ยเส้นเกศาเนี่ยโอ้โห ใส่ไม่ยั้งนะครับมวลสาร มวลสารดีดีนอกดีในเลยครับ มวลสารดีแล้วก็หลวงพ่อสุวรรณก็ท่านก็ปลุกเสก ดีอีกโอ้โหไปกันใหญ่เลยครับวันนี้ สุดยอดมันได้สองชั้นเลยครับ นี่นะครับนี่นะฮะนี่โอ้ พระขุนแผนพรายแม่ตะเคียนทอง ครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะหาพระองค์ใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก วันนี้สวัสดีครับ